อัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ วันนี้นะนั้นก็มี pick a card สนุกสนุกมาให้เล่นกันอีกแล้วนะคะ Pick a card topic ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า เอ่อ ข้อความจากตัวตน ที่แท้จริงของคุณ นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสื่อนะคะ ข้อความที่ตัวตนของคุณอยากจะสื่อสารกับคุณนะวันนี้มีให้เลือกทั้งหมดสองกองเท่านั้นนะคะ คือ Five of Wands แล้วก็ Four of Cups นะคะ คลิปนี้นะคะ เจตนาทำขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณได้รู้ว่า ตอนนี้นะคะ ตัวตนของคุณเป็นยังไงและอยากจะบอกอะไรกับคุณ เท่านั้นนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาคือมันไม่ได้ judge ใครนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ไพ่มีผล เจ็ดวัน นับจากวันที่คุณเปิดดู ไม่ว่าจะเปิดดูเมื่อไหร่วันไหนก็แล้วแต่นะคะ ไพ่มีผลเจ็ดวันนะ โอเคค่ะ ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกวัยนะคะ อะไรถ้าฟังแล้วจิตตกโยนทิ้งนะคะ หรือว่าอะไรที่ฟังแล้วไม่ดีต่อใจนะคะ ก็ขอให้ทิ้งไป ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจ ไม่ชอบกดปิดค่ะ นะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Five of Wands นะคะ Three of Cups Reverse นะคะ Ten of Cups Reverse นะคะ Nine of Pentacles Reverse นะคะ Wheel of Fortune Reverse นะคะ แล้วก็ Two of Swords โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะ ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ โอเคค่ะ ชาวกรุ๊ปที่หนึ่งนะ ตอนนี้ช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะเจอกับเรื่องราวมหาศาลที่จะต้อง พูดคุยแก้ไขพบปะอะไรอย่างนี้นะ อาจจะมีความย้อนแย้งในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงมาก มีเรื่องที่ตัดสินใจไม่ได้อยู่หลายๆอย่างเลยนะ ตอนนี้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ตัวเองอะรู้สึกว่า ไม่มีค่าสุดๆ ไม่มีความสุขสุดๆ แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีใครรักสุดๆอะอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกมันไม่มีความสุขเลย ไม่ว่าจะเป็นกับ ใครก็แล้วแต่นะคะ ทะเลาะกับเขาไปทั่วเลย แม้กระทั่งกับตัวเอง บางครั้งบางทีก็ยังทะเลาะอยู่นะ แล้วเหมือนกับแบบ เรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อได้เลย ไปต่อไม่ได้ ติดแงกอยู่กับที่นะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ของคุณนะ สิ่งที่ ตัวตนของคุณอยากจะบอกนะคะ ก็คือตัวตนของคุณนะอยากจะบอกคุณว่าให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองเยอะๆ อะไรที่มันไม่ได้ให้ค่ากับคุณ หรือว่าคุณทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสุข หรือไม่มีค่า ก็ไม่ต้องไปทำมัน ใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่านะคะ แล้วถ้าเขาด้อยค่าคุณจริงๆ โดยที่แบบคุณไม่ได้คิดว่าเขาด้อยค่าคุณเองอะคือแบบคำพูดของเขาอะไรบางอย่างของเขาอะถ้ามันแบบ เจตนาที่จะด้อยค่าคุณจริงๆอะคุณก็ปล่อยออกไปนะคะ แต่ถ้าบางสิ่งบางอย่างคือถ้าเขาพูดออกมาเป็นปกติ แต่คุณคิดว่าเขาด้อยค่าคุณอะเพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นนะมันไปสะกิดปมคุณนะคุณจะต้องหันกลับเข้ามามองดูตัวเองแล้ว ว่าทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะว่าคนทุกคนที่เข้ามาในชีวิตอะ เขาจะสอนแล้วก็กระตุ้นบทเรียนต่างๆในชีวิตที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในชั่วโมงนั้นๆ หรือว่าในวันนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ตัวตนของคุณอยากจะสื่อสารกับคุณ ก็คือ ปล่อยไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องยึดติดกับอะไร บางครั้งบางทีการพูดออกไปบ้างนะ หรือว่าการที่แบบ บางทีมันอยู่ในหัวตลอดเวลาอาจจะไม่เคยได้พูดอ่ะ ก็ลองพูดออกไปบ้างนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเกิดจากการที่ต่างคนต่าง เคารพกันและกันน้อยมาก ต่างคนต่างให้สเปซกันและกันน้อยมาก ต่างคนต่างอยากมีพื้นที่ในตัวกันและกัน แต่ว่าลืมไปว่าแบบบางครั้งบางทีความคาดหวังของแต่ละคน ที่เข้ามาอาจจะทำร้ายจิตใจของคนที่รับฟัง หรือว่าของคุณก็ได้นะคะ อันนี้นะมันมีสองกรณีนะ กรณีที่หนึ่งก็คือ เหมือนกับแบบไปไหนต่อไม่ได้แล้วว่าอยากไปแต่ก็ไปไม่ได้ก็มีความขัดแย้งกันในตัวเอง กับอีกกรณีหนึ่งนะคะ มีความขัดแย้งกันกับคนอื่น นะ ในจุดจุดนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่ตัวตนของคุณอยากจะสื่อสารกับคุณที่สุดนะ ก็คือ มีความสุขบ้าง เวลาในโลกมนุษย์ของคุณน่ะ มันไม่ได้เหลือเยอะแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เวลามันน้อยลงน้อยลงทุกวัน แล้วโลกมนุษย์ เวลาก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้น ถึงแม้ว่าร้อยปีมันก็จะผ่านไปเร็วมาก มากกว่าโลกอื่นๆ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ การอยู่แบบไม่มีความสุข การอยู่แบบการที่แบบไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้เลยอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเจ็บปวดมาก แล้วเหน็ด เอ่อ เหนื่อยมากๆกับสิ่งที่เป็นอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บ มันจะปวดแค่ไหน สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปในแบบที่มันสมควรที่จะเป็น ถึงแม้ว่าในตอนนี้คุณอาจจะได้สิ่งที่ไม่ได้เหมาะสมกับตัวคุณ คุณยืนอยู่ในความ toxic คุณยืนอยู่ในจุดที่ ทุกอย่างมันยังไม่สามารถที่จะจัดการได้ เพราะว่ามันจำเป็นที่คุณจะต้องเรียนรู้ในจุดๆนี้ เมื่อถึงเวลาแล้วทุกอย่างจะสิ้นสุดลง เมื่อทุกอย่างมันสิ้นสุดลงนั้น มันหมายความว่าคุณจำเป็นที่จะต้องได้สิ่งที่ดีกว่านี้ คนที่ดีกว่านี้ หรือสถานการณ์ที่ดีกว่านี้นะคะ โอเค นี่ก็เป็นสิ่งที่ตัวตนของคุณอยากจะสื่อสารกับคุณที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้นะ นี่ก็เป็น message ที่แนนสามารถที่จะบอกได้ ถ้าใครรู้สึกยังไง มีคำถามอะไร อยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ วันนี้แนนยินดีรับฟังทุกๆคำถาม ทุกๆความคิดเห็นแล้วก็ตอบนะคะ เดี๋ยวแนนก็จะตอบอันไหนถ้าแนนตอบได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์และสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ก็กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามและแชร์ออกไปได้เลยนะ สำหรับวันนี้แนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่ของคุณมีอะไรบ้างนะคะ Four of Cups ค่ะ แล้วก็ Justice Reverse นะคะ Six of Cups นะคะ Nine of Pentacles นะคะ แล้วก็ Three of Swords Reverse Message นะคะ ที่เบื้องบนสูงสุดอยากจะสื่อสารกับคุณ แล้วก็อยากจะบอกกับคุณนะคะ ก็คือขอให้คุณนะคะ โฟกัสเฉพาะกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเท่านั้น คุณเป็นคนที่มีค่าที่สุดเท่าที่ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถทำได้แล้วอะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกเจ็บปวดกับสถานการณ์เหล่านี้ แล้วคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทนอยู่ในความรักสามเศร้าที่มันเจ็บปวดกับคุณมากๆอะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันไม่ใช่ มันไม่ได้ทำเพื่อให้คุณรู้สึกเจ็บปวด เพื่อที่จะให้คุณโทษตัวเอง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ความเจ็บปวดทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเกิดมาเพียงเพราะว่าอยากจะทำให้คุณได้เรียนรู้เข้าใจก้าวผ่าน และนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปช่วยเหลือต่อคนอื่นได้นะคะ ในแบบที่เป็นตัวคุณจริงๆ และในแบบเป็นของตัวเองอะ ในวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะดูเหมือนยาก ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะดูเหมือนกำลังที่จะแบบพัฒนาหรือกำลังที่จะต้องไปต่อ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินบ้าง บางครั้งมันก็เป็นเรื่องปกติ การที่ตัดสินใจเด็ดขาดชัดเจน มันจะทำให้ชีวิตแล้วก็สิ่งที่คุณต้องการเข้ามาหาคุณได้ง่ายขึ้น ความผูกพันดีๆ ความสัมพันธ์ดีๆ ที่เป็นกัลยาณมิตร ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดมาจากคนที่เรารู้จักกันมานาน หรือว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดมาจากคนในครอบครัวของตัวเอง แต่มันจะมาได้ทุกๆที่ทุกๆทาง ถ้าเกิดว่า เรามองออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือคนไม่รู้จักอ่ะ เขาก็จะสามารถเป็นกัลยาณมิตรที่ดีได้ ถ้าเกิดว่าเรามีเจตนาที่ดีต่อกันและกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ขอให้คุณมอบสิ่งดีๆให้ตัวเอง แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าคุณ รู้วิธีที่จะจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง รู้วิธีที่จะจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง รู้วิธีที่จะจัดการกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นรอบตัวคุณเอง นะ ตอนนี้ช่วงเวลานี้มันอาจจะเจอแบบรักสามเศร้ามาเยอะ ความเจ็บปวดแบบเยอะมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าคุณคิดว่าความรักเนี้ยเป็นความรักที่ปลอดภัยแล้ว เป็นความคิดที่เออเป็นความรัก ที่มันไม่น่าจะทำร้ายกันและกันได้แล้วอะแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงอะถ้ามันเป็นความรักที่จะสอนให้ตัว คุณเป็นคุณในสิ่งที่สมควรที่จะเป็นนะมันจะเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะ toxic นะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้รู้จักการรักตัวเอง เข้าใจตัวเองและให้ตัวเอง เมื่อถึงจุดที่คุณสามารถที่จะให้ตัวเอง รักตัวเองและ เอ่อให้เกียรติความรักและรู้วิธีที่จะดูแลความรักที่จะผ่านเข้ามาที่เป็นรักแท้ เป็นรักที่สมบูรณ์ เป็นรักที่ให้ได้ทั้งใจและให้ได้ทั้งชีวิตอะ แล้วถ้าคุณรู้วิธีดูแลมัน แล้วก็วิธีรักษา แล้วก็ รู้วิธีการให้เกียรติกันและกันอะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ จะมาในเวลาที่เหมาะสมถูกต้องและสมบูรณ์ คุณจะ เจอกับความรักที่แท้จริง ก็ต่อเมื่อคุณรักตัวเองเป็น ให้ตัวเองเป็น และรู้จัก สร้างขอบเขตของตัวเอง นะคะ โอเค สำหรับชาวกลุ่มที่สอง นี่ก็เป็นแมสเสจที่แนนสามารถให้ได้กับทุกคนนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สามารถคอมเมนต์บอกเล่าแชร์ประสบการณ์ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะเสนอหัวข้ออะไรให้แนนนะคะ ก็เสนอมาได้เลย ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะคะ สำหรับวันนี้นะ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์และช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตาม แล้วก็กดแชร์คลิปออกไปได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ แนนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย